สวัสดีครับ ชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมปอนะครับ จะมาสอนดาวน์โหลด
Ladies
เอ่อ mod เสียง
and gentlemen,
PB นะฮะ ขั้นแรกครับ ให้เราเข้าเว็บนี้นะฮะ
the dance step by
นี่ครับเว็บนี้ผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะ กดดาวน์โหลดไปครับ เดี๋ยวคุณแล้วคุณก็ดาวน์โหลดมานะ
ว่าแล้ว
โอ้โห พี่เปิดเฮาตั้งนานไม่เด้ง พอพอเปิดแดนปุ๊บเด้ง
เอ่ออยู่ไหนเอาเฮ้ยตรงกลาง ครับ เว็บนี้นะฮะ
กูจะไปรู้มึงเหรอ
นะโอ้ย
กูก็ไม่เข้าใจ
เมื่อกี้ดาวน์โหลดแล้วมันโหลดไม่ติดเท่าทีครับ
ถามพ่อกู Made in China
นี่ครับกดดาวน์โหลดตรงนี้ฮะ
เย็ดเท่ เขาก็ด่าชาติหมา
นี่ครับรอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ
กูเรียกสกา
ไม่ได้ใช้ จีจี
และเท่
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ ไอ ดี เอ็ม นะฮะ ก็เลยดาวน์โหลดช้านิดนึง ฮะ เนี่ยฮะ พอดาวน์โหลดแล้วก็จะได้แบบนี้นะ ล่างหน้าเดสก์ท็อปได้เลยนะก็ดีนี่ เสร็จแล้วฮะ ให้เราเข้า ถ้า ให้ถ้าเห็นเอาโอ้ย เอาคลิกคลิกขวาที่ โปรแกรม PB นะฮะ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ฮะ แล้วกด Open อะไรเนี่ย Open อะไร กดไปฮะ แล้วกดตรงนี้ฮะ นี่ฮะ พี บี ที เอช ครับ แล้วกดเนี่ย เสร็จแล้วฮะ ให้เรา นำมอนที่เราดาวน์โหลดมันเนี่ย ลากเข้าไป ให้มอนในหน้าเดสก์ท็อปเราหายไปนะฮะ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ จากผมปอ